ท่านคะวันนี้เราอยู่กันในเกม Among Us นะ โหลดนานมาก นาน เดี๋ยวนิ้วไหม แปะ เออรอเล่น อ่ะ เราก็จะรอไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดีนิ้ว แปะ <laughs> อะไรเล่น อ่ะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆนกขี้ใส่หัว มันวันนี้จะมีปกคลิปสวยๆนะทุกคน ไม่สวยไม่สวยแต่วันนี้ต้องมีปกคลิปนะคะทุกคน ไป เย้ มาแล้วสวัสดีนะ โอเคเสร็จแล้ว เป็นชื่อ เอาชื่อนี้นะทุกคน เล่นในเซิร์ฟเอเชีย เล่นหน่อยสิเหงาอ่ะ โอเคสโลแกน โอเค โอเค อีอีอี ทะแด แหลกอะทุกคน ไม่เอามิ รีรีรี เจ้าของห้องคือสีขาว
พี่โฟได้ปลูกผักไว้ไหมโฟ
ไม่ครับ โอเค แต่งตัวได้แล้ว โอเค โอเค อ้าวหลุดเลย เอิม เอ่อ เย้ ได้เล่นแล้ว วู้ฮู้ เอ้เย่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  แค่เตรียมแคปค่ะ เทเด ทำ quest โอเค เราจะเชื่อใจสีสีไหนได้ล่ะเนี่ย อีเนี่ยเจ้าของห้องตัวดีเลย โอเค เรามี quest ลาก นะฮะ อีกแล้วเหรอทุกคน แปรน โอเค ไม่มีการฆ่า โอเค โอเค อ้าวไม่ใช่ห้องนี้ อืม อ่ะ แอบเงียบ แอบเงียบ สวัสดีกล้อง ไม่ Oh my god ช่วยด้วย ไม่ ตื้อดื้อดื้อ กด ตาคนเดียวด้วย คุณเขาไม่ตายเขาหลุด มาดูกันว่าใครจะโหวตใคร อ่ะ สีอะไรคะนะสี Yes ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วถูกต้องถูกต้องไอไอเอ่ออ่านชื่อไม่ออกช่างมัน <laughs> ไอ้นี่มันฆ่าฉัน ช่วยด้วย ไม่นะ ฉันเว้นอะไรล่ะฉันตายต่างหากยายบ้า ยายส้มมณีวีวี ไม่ใช่ ขออภัยค่ะคุณ สุมนีวีวีคุณปรางอย่า นางส้มเร็วๆโอ้ไม่ใช่นางขาวกับนางชมพูอ่อน โหวตกันเลย <laughs> อ่ะตัดเลยละกัน ไม่ ไม่ เราเสียคนบริสุทธิ์ออกไปอ่ะไม่จริง อ้าวหลุดเลย เอ้ ใครคือฆาตกรอีกคน ทำตัวเป็นหมอเหรอ เอิม เติมนะค่ะตูดปริง ไปอีกที่หนึ่ง ก็ตรงนี้ รูนตริง โอเค
เต็มที่เรื่องแบบนี้เธอนั้นใช้แค่หนึ่ง
มีการร้องเพลงเกิดขึ้น
นาทีจะนั้น
อย่าเพิ่งร้องเพลงได้ไหม นี่คือสัตว์เลี้ยงของดิฉันที่ ที่ที่ต้องมาตายนะคะคุณหมอ คุณหมอ คุณหมอ meeting emergency emergency meeting <gasps> สีดำตาล อืมคิดว่าสีน้ำเงินนะ เพราะสีน้ำเงินมันฆ่าฉัน ที่ข้างบนห้อง zero เซล เอ่อ ตริด ตริด ตริช ตริช ยังไม่มีปกคลิปดีๆทำเลย หาปกคลิปก่อน คิดก่อนคิดคิดคิดปกคลิป
กับวินาทีจะเริ่ม
เอาปกคลิปที่ดูตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยอ่ะ
ปีเรื่องแบบนี้เธอจะใช้แค่ไหน
จริง
ที่แค่
ไม่ตื่นเต้นเลยจริง
ที่ จนวันนี้ฉันยังลืมไม่ได้สักทีหนึ่งนาที ที่จะเอาน้ำตา
ปริง เสมอกัน ตรึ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  ฆาตกรสองเหรอเกมจะจบแล้วเนี่ย โอเคนั่นละเรามาตามติดฆาตกร กอสีน้ำเงิน
ที่ยังกับวินาทีจะลืมกันง่ายจริงๆว่าเป็นปีเรื่องแบบนี้เธอแต่ใช้แค่นี้
สีน้ำเงิน
ที่หนึ่งนาทีจนวันนี้
นี่นี่นี่ฆาตกร
ฉันยังลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีเรา
เนี่ยฆาตกรเนี่ย
ที่ยังกับวินาทีจะลืมกันง่ายจริงๆว่าเป็นปี ที่แค่นี้เธอต้องใช้แค่
มันจะเสร็จชมเสร็จแน่เสร็จแน่นอน
หนึ่งนาทีจนวันนี้
เสร็จแน่นอน
ลืมไม่
ปาด
แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาที
ปาด
เอาน้ำตา
ปาดสิ
ไหลเป็นปี
ปาด ปาดสิ อ่ะไม่ปาดนะคะ เนี่ยไรเรามาทัวร์แมปตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้ก็มีหิมะโรยปลายแต่ถ้าเราอยู่ในห้องก็ไม่มี แต่ถ้าเราเป็นวิญญาณ ตรงนี้จะมี Among Us สองตัว ติด
แม่คะอาบน้ำเลยนะคะ
เอ้า เอ้า
นั่นไงย่า
เป็นหมอน้อย เป็นสลินเป็นสลิน เสียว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  มาทุกคนตาต่อป้า ทะเล อะไรกันนี่ โอเค ปับ
หนึ่งนาทียังกับวินาทีจะลืมกันง่ายจริงๆคบกันเป็นปีเรื่องแบบนี้เธอ
ฟ้าสาย
ใช้แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีจนวันนี้
ไปปิดข้างนอกเฮ็ดหยัง
ลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาที
ฟ้าใสยกไปนู่นไปลูกไป
นะฮะ
ทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี ก็กลายเป็นที่
โอเคนะทุกคนเราก็จะมาที่เอ่ม เราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงซึ่งอีฆาตกรสองตัวนี้แน่นอน
ของเล่นที่ของเล่นที่มันเป็นอันนั้นแล้วเขาก็เอามาเล่นกับลูกโป่งมันที่กล่องของเล่น
โอเค อืม
และก็ เอาไว้
ลัคกี้ ตรง ขอขอได้ไหมขอออกได้ไหม เบอร์
แค่หนึ่งนาทียังต่อวินาทีจะเริ่มกันง่ายจริงๆ
ทำไมมีการ
เรื่องแบบนี้เธอต้องใช้แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาที
โอเค
เอาน้ำตาไหลไปหนึ่งนาทีต่อ
หยุดได้ไหม
ก็จะ
ป้ามาอาบน้ำก่อนค่อยไปร้องค่ะ
โอเค
เรียกไป
ลูก
ปิ้ว
ที่ตัวเองร้องไม่เห็นใครว่าเลยอย่ามาพูดนะ
ดูสวีตี้นะ โอเค
หนึ่งนาที
ป้ามา
มาค่ะทุกคน
อย่ามาเอานมนอนอีกเดี๋ยวไม่บอก
มานะคะทุกคน
ใช้แค่หนึ่ง
โอเค
ป้าฟังสายนะ
นาทีแค่หนึ่งนาทีจนวันนี้
เอ่
ฉันยังลืมไม่ได้
อ มี quest ตรงนี
แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหล
้ ได้อีกหลายๆตาเลยดีไหม
หนึ่งนาที ยังก็วินาทีจะลืมกันง่ายจริงๆก็มากจริงๆที่เรื่องแบบนี้เธอ
เดี๋ยวแม่จะเปิดพัดลมให้ อาบน้ำแล้วค่อยลงมาร้อง
อะไร
ต้องใช้แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งวันนี้ที่จนวันนี้และฉันยังลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี
โอเคมั่ว มั่ว ตื่นตึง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  ไปเลย
นะคะป้าขึ้นบ้านไปอาบน้ำ
อืม มา เย้ สวัสดีซานต้า โอเค แสดง วิ่งเลย
รักที่ฉันให้ไปเธอคงไม่จำได้เลย คนที่เธอรักไม่ใช่ฉันง่าย
เอิ่ม ขอประทานโทษนะคะ
ๆที่จำได้ ไม่เปิดไว้เหรอคะ
เปิดไว้
แม่คะสระผมไหมคะ
อยากฝากไว้แล้วแหละ
อยากสระ แค่หนึ่งนาทีเต็มเลยด้วย
อ๋อฆาตกรมันลอยนวล ไม่ เตรียมนะเนี่ย เตรียมถ่ายหน้าจอนะเนี่ย โอเค
ป้าเอาเนื้อไว้ไหน
ไม่ทุกคน ก็โอเคนะทุกคนสำหรับ Among Us ใน part นี้นะคนถ้า part หน้าอยากให้ทำอะไรในเกมไหน ระหว่าง Minecraft กับ Among Us ก็ไลค์กดแชร์กด subscribe มากทุกคน เจอกันใหม่ part หน้า bye bye ได้ปกคลิปหรือยังก็ไม่รู้ บ๊ายบาย